สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณแม่ถามมาว่าจัดฟันนะคะ เวลาผ่าตัดข้อจะต้องถอดเหล็กออกหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนฟังก็อย่าลืมกดใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนะคะ สำหรับการจัดฟันนะคะ ถ้าเป็นการจัดฟันหรือการติดเครื่องมือโดยแพทย์ทันตแพทย์นะคะ เราจะไม่ต้องถอดเครื่องมือออกค่ะ แต่ถ้าเป็นการจัดฟันแฟชั่นนะคะ เพื่อความสวยงามจัดตามร้านเสริมสวยนะคะ หรือว่าตามโต๊ะตั้งต่างๆนะคะ เครื่องมือมีโอกาสจะหลุดค่ะ จึงแนะนำว่าให้ถอดก่อนที่จะมาผ่าตัดคลอดค่ะ
คุณแม่ถามมาว่าอายุครรภ์ยี่สิบเก้า สัปดาห์มีเจ็บบริเวณจิมิเกี่ยวกับคลอดก่อนกำหนดไหม สำหรับการเจ็บบริเวณจิมิเจ็บทวงหัวหน่าว เจ็บบริเวณขาหนีบในคุณแม่ที่อายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเกิดจากการที่มดลูกและขนาดเด็กนะคะ มีน้ำหนักมากขึ้นทำให้เกิดกดถ่วงบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานส่งผลให้แม่เจ็บบริเวณขาหนีบหัวหน่าวหรือว่าจิมิค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ คือให้ใส่แผ่นพยุงครรภ์ช่วยค่ะ จะช่วยลดอาการได้นะคะ หลีกเลี่ยงการยืนนานๆนะคะ ที่จะทำให้น้ำหนักตัวกดลงไปที่กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ สำหรับ อาการเจ็บจิมินะคะ บ่งบอกว่าจะคลอดก่อนกำหนดไหม ไม่เกี่ยวกันค่ะ อาการบ่งบอกว่าจะคลอดก่อนกำหนดก็คือคุณแม่มีมดลูกแข็งตัวค่ะ มีท้องแข็ง มีเจ็บครรภ์ค่ะ ก่อนกำหนดค่ะ อันนี้คือเรื่องของคลอดก่อนกำหนดนะคะ ส่วนเจ็บจิมิไม่เกี่ยวค่ะ คลิปนี้ค่ะ คุณแม่ถามมาว่าตั้งครรภ์อยู่นะคะ จะทาครีมทาฝ้ากระจุดด่างดำได้ไหม สำหรับครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนั้น ปกติแล้วถ้าไม่จำเป็นไม่ค่อยแนะนำให้คุณแม่ใช้ค่ะ เนื่องจากว่าอาจมีส่วนประกอบนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อเด็กได้ค่ะ โดยเฉพาะส่วนประกอบที่เป็นอนุพันธ์วิตามิน เอ หรือเรตินอยด์นะคะ กับไฮโดรฟิวโดนค่ะ ซึ่งอันนี้สองตัวนี้นะคะ ห้ามใช้เป็นเด็ดขาดค่ะ ต้องอ่านส่วนประกอบที่ให้ชัดเจนนะคะ ข้อที่สองค่ะ ต้องใช้ครีมนะคะที่มีอย.รับรองค่ะ ข้อที่สามค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องใช้ครีมที่คุณแม่ไม่แพ้ค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ในกลุ่ม เอ เอช เอ บี เอช เอ พาราเบนนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบนั้น คุณแม่ต้องระวังว่าจะเกิดอาการแพ้ เนื่องจากว่าผิวของคุณแม่บอบบางลงในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ ทางที่ดีค่ะ อย่าเพิ่งใช้ดีกว่าค่ะ ใช้พวกกันแดดแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวประมาณ
คุณแม่ถามมาว่า จะไปคลอดบุตรนะคะ ที่โรงพยาบาลรัฐบาลจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะคะ เมื่อไปคลอดนะคะสำคัญที่สุดคือสมุดฝากครรภ์ของคุณแม่ค่ะอันดับสองนะคะ ก็เป็นเอกสารประจำตัวของคุณแม่คุณพ่อค่ะ แล้วก็ที่อยู่ที่จะเอาลูกเข้าค่ะ อันดับสามค่ะ ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวคุณแม่นะคะ เช่นแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ชุดชั้นในให้นมนะคะ กางเกงชั้นในค่ะ อันดับสี่นะคะ ก็จะเป็นของใช้เด็กอ่อนค่ะ ซึ่งของใช้เด็กอ่อนยังไม่ต้องเอาลงจากรถนะคะ ให้เก็บไว้ที่รถก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ที่ห้องคลอดค่ะ อันดับห้าค่ะ จะเป็นผ้าอนามัยแบบห่วงนะคะ หรือว่าแพมเพิร์สนะคะ ที่ใช้ตอนช่วง หลังคลอดนั่นเองค่ะ
คุณแม่ถามมาว่าเบ่งคลอดนานหนึ่งชั่วโมงผิดปกติไหมสำหรับการเบ่งคลอดนะคะ ทางการแพทย์นะคะ ให้นับตั้งแต่ปากมดลูกเปิดหมด ปากมดลูกเปิดหมดคือ สิบ เซนนะคะ โดยนะคะท้องแรกนะคะ เราให้เบ่งได้นานถึง สอง ชั่วโมง ส่วนท้องหลังให้เบ่งได้นาน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่ถือว่าไม่มีความผิดปกตินะคะ หลังจากที่เราเบ่ง ครบเวลาที่พี่กัลบอกแล้วนะคะ คุณหมอก็ก็จะมาประเมินถ้าเกิดว่ายังไม่คลอดนะคะ คุณหมอจะอาจจะพิจารณาผ่าตัดคลอดหรือว่าช่วยคลอดด้วยวิธีการใช้เครื่องดูดสุญญากาศหรือใช้เออเป็น forceps ดึงออกนะคะ ทีนี้คุณแม่ทั้งหลายค่ะ คุณแม่เบ่งคลอดกันนานกี่ชั่วโมงกันบ้างคะ มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ของพี่กัลได้เลยค่ะ